สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาค5 ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เพื่อนๆที่มีปัญหาไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มเลยครับ ขับของเสียล้างสารพิษ โดยเฉพาะผู้สูงอายุจะแข็งแรง ยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพดีกับชาพระจันทร์ยิ้ม สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ถังซานเอ่ยว่าข้าได้ทำลายพลังแห่งโชคครึ่งหนึ่งของเผ่าอาสูรจิ้งจอกสวรรค์แน่นอนว่าข้าสามารถทำลายพลังแห่งโชคทั้งหมดของราชสำนักได้ ไม่รู้ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่ จักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวหรี่ตาลงเล็กน้อย พูดด้วยน้ำเสียงที่ลึกล้ำว่าในเวลานี้เจ้ายังกล้ามาขู่ข้าอีกอย่างนั้นหรือ ถังซานก็บอกว่ามันไม่ใช่การขู่ข้าแค่พูดความจริง เหตุผลที่ข้าไม่ทำลายพลังแห่งโชคทั้งหมด เป็นเพราะว่าข้าไม่ต้องการให้ดินแดนภูตอสูรทั้งหมดถูกทำลายลงไป แน่นอนข้าก็ไม่ปฏิเสธ เพราะยังมีมนุษย์ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ตามส่วนต่างๆของดินแดนแห่งนี้ ฝ่าบาทข้ากับเสือเมยไม่มีทางให้หันหลังกลับได้ ตอนนี้นางได้กลายเป็นเจ้าเมืองเคลีและข้าจะสนับสนุนนางไปตลอดนางจะไม่เป็นอสูรและยังจะคงเป็นมนุษย์ไปตลอด รวมถึงข้าด้วยก็เช่นกัน คำพูดที่รุนแรงของถังซานทำให้ดวงตาของจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาวเต็มไปด้วยจิตสังหาร และพูดว่าถ้าข้าปล่อยเจ้าไปมันจะมีประโยชน์ต่อเผ่าข้าอย่างนั้นหรือ ถังซานยิ้มอย่างสดใสแล้วตอบว่าแน่นอนและอีกอย่างคือพวกเราต้องการการสนับสนุนจากท่านในอนาคตหวังว่าจะมาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกเรา ถ้าข้าจำไม่ผิดจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์น่าจะขอให้ท่านลงมือทำลายเมืองมนุษย์ แต่ท่านก็ไม่ทำ เพราะกลัวจะทำให้เสมยและท่านป้าซูฉินไม่พอใจ ท่านให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงพาเสมยกลับมา ไม่เช่นนั้นข้าย่อมไม่พานางกลับมาอย่างแน่นอนและข้ายังได้ข้อสรุปอีกอย่าง ท่านจะไม่ฆ่านาง เพราะไม่ว่ายังไง นางก็เป็นหลานสาวของท่าน เป็นสายเลือดเดียวกับท่าน ความหนาวเย็นในแววตาของจักรพรรดิอาสูรพยัคฆ์ขาว ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น และพูดว่า รู้ไหม ข้ายิ่งอยากจะฆ่าเจ้ามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหรือหวังชิง คนอย่างพวกเจ้าก็ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ ถังซานก็เอ่ยว่า ฟังข้าก่อน เมื่อท่านรู้ความจริงเกี่ยวกับสายเลือดขั้นสูงของข้า ก็หมายความว่าท่านรู้ความลับที่สุดของพวกเรา ดังนั้นท่านต้องยืนเคียงข้างพวกเรา ข้าอยากจะถามท่านว่า ในตอนนั้นสายเลือดกลายพันธุ์ของท่านมาจากไหน มาจากตอนที่เกิด และเผ่าอาสูรพยัคฆ์ปฏิบัติต่อท่านอย่างไร จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวก็ไม่คาดคิดว่าถังซานจะถามคำถามเช่นนี้ออกมา สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อย และมีภาพเหตุการณ์บางอย่างแวบเข้ามาภายในหัว ถังซานก็พูดต่อว่าข้ารู้จักคนในเผ่าสิงโตพยัคฆ์และยังเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกัน พวกเขาไม่ได้รับการยอมรับจากเผ่าอาสูรสิงโตและเผ่าอาสูรพยัคฆ์เพียงเพราะมีสายเลือดผสม และท่านเองก็มีสายเลือดกลายพันธุ์มาตั้งแต่กำเนิด บางครั้งก็กลัวว่าจะถูกมองเป็นผู้นอกรีต ท่านมีความสุขไหม จนในที่สุดก็สามารถเข้าสู่ระดับจักรพรรดิได้ด้วยสายเลือดกลายพันธุ์ของตัวเอง ข้าเชื่อว่าเผ่าอาสูรพยัคฆ์คงใช้วิธีมากมายเพื่อเลือกคู่สมรสให้กับท่าน แต่อย่างไรก็ตามทุกคนต่างรู้ดีว่ามันยากที่ท่านจะให้กำเนิดลูกหลานได้ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ท่านหวงแหนเสี่ยวเหมยและท่านป้าซูฉินมาก เพราะผู้นางเป็นผู้สืบทอดของท่าน เป็นสายเลือดเดียวกับท่าน จึงมีเพียงผู้นางสองคนเท่านั้นที่เป็นญาติของท่าน ถ้าข้าบอกว่าในอนาคตข้าจะพาผู้นางออกไปจากโลกนี้ไปยังโลกที่สูงขึ้นไปอีก ที่น่าจะมีความเป็นอมตะ แล้วข้าสามารถพาท่านไปด้วย ท่านสนใจไหม หลังจากได้ฟังคำพูดของถังซาน จักรพรรดิอาสูรเพชรขาว อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงอยู่สักพัก แล้วถามว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไร จะมีชีวิตเป็นอมตะได้อย่างไร และโลกที่เจ้าพูดถึงคงเป็นเพียงจินตนาการเท่านั้น พวกเรามีขุมกำลังระดับจักรพรรดิมามากมาย แต่ก็ไม่เคยมีใครก้าวข้ามขีดจำกัดนี้ได้เลย เจ้าคิดว่าตัวเองที่มีสายเลือดขั้นสูงจะสามารถทำได้อย่างนั้นหรือ ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่าข้อเท็จจริงสำคัญกว่าคำพูด ข้าจะใช้ข้อเท็จจริงเพื่อพิสูจน์ให้ท่านได้เห็นว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นไปได้ หลังจากพูดจบก็มีแสงและเงาปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังของถังซาน เป็นวงล้อแสงที่ถังซานเคยใช้ต่อสู้กับจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวมาก่อนหน้านี้ ที่ตรงกลางมีจับพันคามถูกรายล้อมไปด้วยรอยประทับทั้ง8ท่ามกลางรอยประทับเหล่านี้ก็มีแสงสว่างแวววาวเล็กน้อย แล้วกลายร่างมาอยู่ตรงหน้าถังซาน เป็นหญิงสาวที่มีผมยาวใสดุจคริสตัล ร่างกายโปร่งแสงราวกับแกะสลักมาจากคริสตัล แม้แต่เหมยกงจือก็เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นจริงๆ หญิงสาวคนนี้อายุประมาณ 12 หรือ 13 ปี ดูงดงามยิ่งนัก และมีออร่าที่ไร้ขอบเขต นี่คือจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวมองไปที่จริงๆด้วยความตกตะลึง จริงๆมองไปที่ถังซานแล้วพูดว่าอันที่จริงเพื่อมนุษย์เจ้าก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ เพราะเจ้าเองก็ถือว่าไม่ใช่มนุษย์ถูกต้องไหม ถังซานกล่าวว่าผิดแล้วไม่ว่าจะเมื่อไรข้าก็เป็นมนุษย์เสมอ จริงๆถอนหายใจเบาๆและเอ่ยว่าตกลงตอนนี้ข้าลงเรือลำเดียวกับเจ้าแล้วทำไมถึงต้องยังให้ข้าช่วยอีกพยัคฆ์ขาวเจ้าจำท่านป้าคิดต้านคนนี้ไม่ได้อย่างนั้นหรือ รูม่านตาของจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวหดตัวลงทันทีเมื่อได้ยินคำว่าท่านป้าคิดตันก็ก้าวถอยหลังไปโดยไม่รู้ตัวจนชนเข้ากับโต๊ะกาแฟที่อยู่ทางด้านหลังจริงๆขมวดคิ้วพร้อมเอ่ยว่าเจ้ายังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ข้าเคยทุบตีเจ้าเป็นเวลา1 เดือนเพื่อช่วยแก้ไขเรื่องนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่พัฒนาขึ้นเลย ท่านคือจักรพรรดิอาสูรเพชรขาวพูดออกมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อเพราะฉายาท่านป้าคิดตันมีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้จริงๆก็พูดต่อว่าเจ้าคิดว่าท่านป้าของเจ้าจะตายง่ายดายขนาดนั้นเลยหรือข้าเพียงสละร่างกายเดิมแล้วมาอาศัยร่างกายของถังซานเพื่อไปเกิดใหม่อีกครั้งเจ้าสามารถเชื่อในสิ่งที่เขาพูดได้อย่างไรก็ตามเจ้าอยู่ตัวคนเดียวเหมือนกับข้าไม่ช้าก็เร็ววาระสุดท้ายของชีวิตย่อมมาถึงไม่สู้มาร่วมมือกับพวกเรา จักรพรรดิอาสูรไพขาวตกตะลึงมากยิ่งกว่าเดิมแม้จะรู้ว่าถังซานมีสายเลือดขั้นสูงแต่การที่สามารถทำให้จักรพรรดิอาสูรคิตตันคอยตามได้แล้วเขาทำได้อย่างไร ท่านป้าคิตตันยังไม่ตายเพียงไปเกิดใหม่และอาศัยอยู่ในร่างกายของถังซานจึงไม่แปลกใจเลยที่เด็กคนนี้สามารถต้านทานการโจมตีของเขาก่อนหน้านี้ได้ทั้งที่เพิ่งเข้าสู่ระดับพระเจ้า ถังซานถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าข้าเองก็ไม่อยากเปิดเผยความสามารถที่แท้จริงออกมาเร็วเกินไปแต่ข้าก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ฝ่าบาทพยัคฆ์ขาวท่านมีฐานะเป็นตาของเสือเมยดังนั้นข้าจึงยินดีบอกทุกอย่างท่านไม่จำเป็นต้องรีบให้คำตอบข้าตอนนี้หลังจากเสี่ยวเหมยอยู่ครบ100 วันข้าจะพานางกลับไปที่เมืองเคอรีจึงหวังว่าเมื่อข้ากลับมาท่านคงตัดสินใจได้แล้ว แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงโลกอื่นอาศัยเพียงคำพูดของถังซานย่อมไม่เพียงพอที่จะทำให้อีกฝ่ายเชื่อแต่ด้วยการมาปรากฏตัวของจักรพรรดิอาสูรคิตตันมันย่อมแตกต่างออกไปนางมีสถานะสูงส่งภายในใจของจักรพรรดิทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิอาสูรของจักรวรรดิเทียนอยู่ที่มักได้รับประโยชน์จากนางย้อนกลับไปในตอนนั้นหลังจากที่จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวเข้าสู่ระดับจักรพรรดิจิตสังหารของเขาก็มักทำให้เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ทำให้จักรพรรดิอาสูรคิตตันต้องต่อสู้กับเขาเป็นเวลา1 เดือนเพื่อช่วยให้จิตสังหารมีความเสถียรและควบคุมได้ ด้วยวิธีนี้ทำให้จักรพรรดิอาสูรเพชรขาวได้รับฉายาว่าผู้ทะลวงสวรรค์ดังนั้นเขาจึงรู้สึกซาบซึ้งใจต่อจักรพรรดิอาสูรคิตตันมาโดยตลอด และยังเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมตอนที่จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์บอกว่าคนที่ดึงดูดภัยพิบัติคือจักรพรรดิอาสูรคิตตันจักรพรรดิทั้งหมดถึงไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์เพราะอิทธิพลของนางนั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก จริงๆมองไปที่จักรพรรดิอาสูรเพขาวและพูดอย่างโกรธเคืองว่าทำไมเจ้าถึงลังเลเจ้าคิดว่าโลกนี้ดีมากอย่างนั้นหรือเจ้ารู้ไหมว่าข้าต้องจ่ายไปเท่าไหร่เพื่อให้ได้ลงเรือลำเดียวกับถังซานเขาแข็งแกร่งมากกว่าที่เจ้าคิดแม้ว่าเจ้าจะไม่ต้องการแต่ก็อย่ายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาเพราะเขาต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อสังหารเจ้าให้ได้อย่างแน่นอนเอาล่ะข้าจะกลับไปนอนแล้วหลังจากพูดจบจริงๆก็กลายเป็นลำแสงแล้วรวมเข้ากับวงล้อแสงทางด้านหลังของถังซาน เมื่ออยู่ต่อหน้าจักรพรรดิอาสูรเพขาวและเหมยกงจือจริงๆก็ไม่กล้าเรียกถังซานว่าท่านพ่อเพราะกลัวจะทำให้ดูไม่น่าเกรงขามในเวลานี้สายตาของจักรพรรดิอาสูรเพขาวมองมาที่ถังซานก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากคำพูดของจักรพรรดิอาสูรคิตันดูเหมือนจะบอกเป็นนัยๆว่าการเอาชนะภัยพิบัติไม่ใช่ฝีมือของนางแต่เป็นมนุษย์คนนี้ แม้ว่าจักรพรรดิอาสูรคิตันจะไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนแต่จักรพรรดิอาสูรเพขาวก็สัมผัสได้ถึงความเคารพของนางที่มีต่อถังซานหัวใจของเขาในเวลานี้ก็เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายจิตสังหารที่มีต่อถังซานก่อนหน้านี้ก็สลายหายไปทั้งหมด ถังซานพูดกับเหมยกงจือที่อยู่ข้างว่าเสี่ยวเมยเจ้าควรอยู่ที่นี่ก่อนถ้าพบกับอันตรายก็ให้ติดต่อข้าแล้วข้าจะรีบมาโดยเร็วที่สุดเหมยกงจือเอ่ยว่าตกลงพร้อมกำหมัดแน่นแล้วเอ่ยต่อว่าหลังจากกลับไปเจ้าก็อย่าเสียใจมากเกินไป เพราะนางรู้ดีว่าความสัมพันธ์ระหว่างถังซานกับเหล่าเพื่อนๆเป็นอย่างไร แม้จะไม่รู้ว่ามีกี่คนที่เสียชีวิตในเมืองมนุษย์หากเป็นเพื่อนๆหรืออาจารย์อารมณ์ของถังซานย่อมได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก รูม่านตาของถังซานหดตัวลงเล็กน้อยความเกลียดชังที่รุนแรงก็ปรากฏขึ้นอยู่ในแววตาไม่ว่าใครที่เสียชีวิตถูกฆ่าตายไปกี่คนแค้นนี้ต้องชำระในอนาคตเขาจะให้เผ่าอาสูรและเผ่าภูตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ชดใช้เป็น10เท่าร้อยเท่า จักรพรรดิอาสูรเพขาวพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันว่ามีคนเสียชีวิตไม่มากอ่านที่จริงข้าได้แจ้งแม่ของเสมยให้ทราบล่วงหน้าก่อนแล้วขอให้นางพามนุษย์ออกไปจากที่นั่นให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ข้าบอกกับนางแบบนี้และเดาว่านางคงสามารถทำได้ ต่อมาข้าเดินทางไปพร้อมกับจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็รู้สึกว่ามีมนุษย์อยู่ที่นั่นไม่มากแต่ตัวเลขไม่ชัดเจน ทันทีที่คำพูดประโยคนี้ออกมาดวงตาของถังซานก็สว่างขึ้นทันทีความประทับใจที่มีต่อจักรพรรดิอาสูรเพขาวก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณส่วนเหมยกงจือก็ดีใจมากและหวังว่าแม่ของนางจะสามารถทำเช่นนั้นได้จริงๆแล้วพูดออกมาว่าท่านตา จักรพรรดิอาสูรเพขาวกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้าเองก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ข้าไม่เคยคิดว่ามนุษย์เป็นภัยคุกคามยิ่งไปกว่านั้นเผ่าอาสูรพยัคฆ์ไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานได้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำได้ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรู้สึกดีกับมนุษย์มาตลอด ในที่สุดถังซานก็ยิ้มออกมาได้สักทีแล้วถามว่าท่านทำเช่นนี้เพื่อเสมยคงลำบากไม่น้อยจักรพรรดิอาสูรเพขาวพูดอย่างโกรธเคืองว่าแล้วแต่เจ้าจะคิดรีบกลับไปดูเองเถอะ ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆพยักหน้าแล้วบอกว่าฝ่าบาทข้าเคยทำให้ท่านขุ่นเคืองข้าต้องขออภัยด้วยงานข้าขอตัวกลับก่อนรบกวนท่านช่วยดูแลเสมยให้ดี หลังจากได้ฟังคำอธิบายของจักรพรรดิอาสูรเพขาวอารมณ์ของถังซานก็ดีขึ้นมาทันทีเดินไปบอกลาเหมยกวนจือจากนั้นเดินเข้าสู่วงเวทเคลื่อนที่ในพริบตาเปิดใช้งานหอคอยแห่งเวลาและอวกาศจากนั้นเขาก็หายตัวไป เมื่อมองไปที่ตำแหน่งที่ถังซานได้จากไปจักรพรรดิอาสูรเพขาวก็ถอนหายใจออกมาอย่างขุ่นเคืองแล้วมองไปที่เหมยกงจือพร้อมพูดว่าเจ้ารู้จักสัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากไหน ถูกต้องเขาทำได้เพียงนิยามถังซานว่าสัตว์ประหลาดพอไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าแม้แต่จักรพรรดิอาสูรคิตันก็ยังให้ความร่วมมือกับถังซานนี่คือขุมกำลังอันดับหนึ่งจักรพรรดิอาสูรคิตันและยังเป็นท่านป้าของเขา เมื่อได้ยินคำถามของจักรพรรดิอาสูรเพขาวเหมยกงจือก็ตกตะลึงเพราะนางอดไม่ได้ที่จะหวนนึกถึงครั้งแรกที่ได้พบถังซานตอนนั้นเขายังผอมและตัวเล็กและยังเป็นเด็กวิ่งเข้าไปซื้อชานมที่ร้านสายตามองมาที่นางนางยังคงจำแววตาของเขาได้อย่างชัดเจนที่เต็มไปด้วยอารมณ์มากมายนับไม่ถ้วนแม้ว่าเขาจะยังเด็กอยู่ก็ตามเขากลับชาติมาเกิดใหม่เพียงเพื่อตามหานางแล้วสานต่อความสัมพันธ์ในโลกนี้ดูเหมือนว่าความรักของเขาจะยิ่งใหญ่สูงเสียดฟ้า หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดมาที่หุบเขาสีทองมีแสงสว่างขึ้นถังซานก็มาปรากฏตัวอยู่ภายในถ้ำที่นี่เต็มไปด้วยพลังชีวิตมหาศาลที่ปล่อยออกมาจากต้นไม้สีทองนับวันก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยพลังชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก็นำมาซึ่งความอบอุ่นและความสบายทำให้ถังซานรู้สึกดีขึ้นเพียงใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกมาเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงทุกชีวิตทั้งหมดที่อยู่ภายในหุบเขาสีทองแล้วเอ่ยว่าหงอี้เข้ามาที่นั่น ในตอนนี้หญิงสาวจิ้งจอกแดงอยู่ที่นี่ครบทุกคนแม้ว่าพวกนางจะออกไปที่เมืองเคอร์ลีเป็นครั้งคราวเพื่อสัมผัสกับโลกภายนอกแต่พวกนางก็ไม่เคยออกไปอีกเลยหลังจากถังซานจากไปในครั้งล่าสุดในตอนนั้นถังซานได้บอกว่าถ้า1 ปีแล้วเขายังไม่กลับมาก็ให้พวกนางไปหาจางเข้าซวนแล้วให้ทำตามคำสั่งอาจารย์ของเขา เมื่อเห็นหงอี้เดินเข้ามา ถังซานก็รู้สึกตื่นเต้น เกือบจะในเวลาเดียวกันก็มีร่างของใครหลายคนพุ่งเข้ามา ไม่เพียงแต่หงอี้เท่านั้นที่เข้ามา แต่หญิงสาวจิ้งจอกแดงคนอื่นก็เข้ามาครบทุกคน หงอี้พี่ใหญ่สุดและคนอื่นคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมา แล้วเอ่ยว่า นายท่าน ในที่สุดก็กลับมา ข้าคิดว่าท่านไม่ต้องการพวกเราแล้วเสียอีก ถังซานโบกมือเบาๆ ก็มีพลังอันอ่อนโยนพยุงหญิงสาวเหล่านี้ให้ลุกขึ้น ก่อนจะถามว่าพวกเจ้ากำลังจะทำอะไร ถังซานที่เข้าสู่ระดับพระเจ้า ความแข็งแกร่งก็เพิ่มขึ้นมาก เพียงใช้จิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ออกไป ก็สามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของแต่ละคน หญิงสาวจิ้งจอกแดงยืนขึ้น ดวงตาก็แดงก่ำ ครั้งล่าสุดที่ถังซานจากไป เขาได้กำหนดเส้นตายไว้1 ปี พวกนางก็รู้ดีว่าการที่เขายังไม่กลับมาย่อมเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น แต่ถังซานก็ไม่เคยส่งข่าวมาบอก พวกนางจึงรอเขามาเป็นเวลาเกือบ1 ปี แน่นอนว่าชีวิตใหม่ที่ได้รับล้วนมาจากถังซาน ภายในใจของผู้นางจึงเต็มไปด้วยความกตัญญูและความผูกพัน เมื่อได้เห็นการกลับมาของถังซาน พวกนางก็โล่งใจทันที และมีอาการตื่นเต้นจนควบคุมไม่ได้ ถังซานเอ่ยขึ้นว่า หงอี้ เจ้าควบคุมอารมณ์ก่อน ข้ามีเรื่องสำคัญอยากจะถาม หงอี้ปาดน้ำตา แล้วเดินเข้ามาใกล้ถังซาน ถังซานถามอย่างเคร่งขรึมว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองมนุษย์ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร และสูญเสียไปเท่าไหร่ หงอี้ก้มหน้าลงเล็กน้อย สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าใจ ก่อนจะตอบว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้น พวกเราได้รับข่าวนี้จากขุมกำลังของเผ่าสิงโตพยัคฆ์ หลังจากที่พวกเขากลับมายังขุมเขาสีทอง นายท่านอย่าได้เสียใจไปเลย ทันทีที่ถังซานได้ยินประโยคนี้ หัวใจก็จมลง ก่อนจะบอกว่า เอาล่ะ เล่ามาเถอะ ข้าพร้อมที่จะฟังแล้ว หงอี้ก็เล่าว่า เมื่อประมาณ1 เดือนก่อน เมืองมนุษย์ได้ประกาศว่าจะขับไล่มนุษย์ออกจากเมือง แต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผล จากนั้นคนส่วนใหญ่ก็ถูกขับไล่ออกมา มีหลายคนมาอยู่ที่ภูเขาเคอรีตามคำแนะนำของสมุหานายก แต่อย่างไรก็ตาม ยังมีคนจำนวนหนึ่งเต็มใจที่จะไม่จากไป ส่วนใหญ่เป็นคนชรา พวกเขาบอกว่าได้มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ถึงแม้จะตกในอันตราย ก็จะดูแลบ้านต่อไป ต่อให้ต้องตายที่นี่ก็ตาม เมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะหลับตาลงด้วยความเจ็บปวด แม้ว่าจักรพรรดิอาสูรเพขาวจะแจ้งเตือนมาล่วงหน้า แต่เมืองมนุษย์ก็ไม่อาจไร้ซึ่งคนอาศัยอยู่ได้ ไม่เช่นนั้นจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ย่อมสังเกตเห็นความผิดปกติอย่างแน่นอน จึงต้องมีคนบางส่วนอยู่ที่นี่ อ่านที่จริงจักรพรรดิอาสูรเพขาวเพียงต้องการช่วยชูฉินลูกสาวของตัวเองเท่านั้น ส่วนมนุษย์คนอื่นไม่ได้อยู่ในสายตาของเขา ถังซานถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่ามีกี่คนที่เสียชีวิต หงอี้สูดหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตอบว่ามี 4,762 คน ถังซานกำหมัดแน่นทันทีหลังจากได้รู้ตัวเลข 4,762 คน ถูกต้อง 4,762 คนที่ถูกฆ่าตายอย่างน่าสังเวชด้วยฝีมือของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ในตอนนี้ถังซานรู้สึกเหมือนหัวใจถูกมีดบาดเพราะเขาคาดเดาความคิดของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ผิดไปจนนำมาสู่โศกนาฏกรรมแม้ว่าจำนวนคนที่เสียชีวิตจะน้อยกว่าที่คิดเอาไว้แต่ก็เป็นชีวิตของคน 4,762 คนตามแผนการเดิมของถังซานขอเพียงเขาไปถึงระดับพระเจ้าและช่วยเหมยกงจือให้ผ่านการทดสอบก็มั่นใจว่าจะแข่งขันกับราชสำนักได้ในอนาคตนอกจากนี้มีมนุษย์บางส่วนได้อพยพไปยังเกาะต่างๆในมหาสมุทรตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่เป็นของตัวเองได้อย่างแท้จริงหลังจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมีเมืองมนุษย์อีกต่อไป แม้ว่าเขาจะได้สัญญากับเจ้าของพิภพของโลกฟ้าหลันว่าจะไม่ทำลายสมดุลของโลกนี้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ทำอะไรเลยเขาต้องค้นหาเส้นทางการฝึกฝนให้กับมนุษย์ปูทางให้มนุษย์สามารถฝึกฝนได้ด้วยตัวเองแม้ว่าขั้นตอนนี้จะซับซ้อนและใช้เวลานานแต่หากทำสำเร็จมนุษย์ก็จะมีโอกาสกลายเป็นผู้ปกครองของโลกนี้ได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นโลกไหนหรือดาวเคราะห์ดวงใดมนุษย์ก็มีสติปัญญามากกว่าเผ่าพันธุ์อื่นแม้ว่าจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติแต่ถังซานก็จะไม่มีวันลืมสิ่งที่เผ่าอสูรและเผ่าภูตทำกับมนุษย์ สิ่งที่ถังซานไม่คาดคิดคือตอนที่เขานั่งสมาธิเป็นเวลานานปล่อยให้เมืองมนุษย์ที่นอกเมืองเคอรีอยู่อย่างไม่มีใครคอยคุ้มกันจนนำไปสู่โศกนาฏกรรมมากกว่า 4,000 ชีวิตที่ต้องสังเวยอย่างน่าอนาถ หงอี้และหญิงสาวคนอื่นต่างก้มหน้าลงมีบางคนอดไม่ได้ที่จะร้องไห้ออกมา พวกนางเคยไปที่เมืองมนุษย์ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างอยู่ที่นั่นล้วนมาจากความร่วมมือกันของทุกคนและพวกนางก็มีส่วนร่วมด้วยที่เมืองมนุษย์ทุกคนต่างทำงานอย่างแข็งขันสร้างบ้านสร้างท่าเรือและเปิดร้านค้าทุกอย่างล้วนเป็นระเบียบโรงเรียนไถ่ถอนสร้างไว้สำหรับเด็กและเยาวชนเพื่อเป็นสถานที่ให้ความรู้แม้แต่ผู้สูงอายุก็ยังเข้าไปรับฟังทำให้สมาชิกของโรงเรียนไถ่ถอนเกือบทั้งหมดกลายเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่น ในทุกๆวันทุกคนต่างยุ่งอยู่กับงานแต่ก็ไม่มีใครขี้เกียจต่างทำงานอย่างมีความสุขแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ยังสู้ต่อไปเพื่ออนาคต เมืองมนุษย์จึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นทุกอย่างกำลังผ่านไปได้ด้วยดีแต่ทว่ากลับมามีจุดจบแบบนี้ มนุษย์จำนวนมากไม่เข้าใจความหมายของคำว่าบ้านอย่างแท้จริง จนกระทั่งได้มาถึงที่เมืองมนุษย์ ที่นี่ทำให้พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลให้คนชราเหล่านี้ไม่เต็มใจที่จะจากไป แม้ว่าต้องตายก็ตาม พวกเขาก็ยินดีที่จะตายอยู่ในบ้านของตัวเอง ถังซานก็รู้ดีว่าคนที่ถูกเรียกว่าคนชราจะมีอายุตั้งแต่ 40 ปีขึ้นไป บนโลกนี้การที่มนุษย์สามารถอยู่ถึง 40 ปี ถือว่ามีอายุขัยที่ยืนยาว พวกเขาต้องการมีบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ถูกกดขี่ ไม่ถูกข่มเหง พึ่งพามือเท้าของตัวเองในการทำมาหากิน ไม่ต้องหรูหรา ไม่ต้องแข็งแกร่ง เพียงอยากมีชีวิตที่สงบสุขเท่านั้น แต่ทว่าคำของง่ายๆนี้กลับถูกจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ทำลายลงไปโดยไม่ลังเล ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นคำเตือนครั้งสุดท้าย เตือนมนุษย์ว่าอย่าคิดว่าการที่เหมยกงจือได้เป็นเจ้าเมืองเคอรี่อย่างเป็นทางการ มนุษย์จะสามารถเป็นอิสระได้สำหรับมนุษย์การมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นเพียงเรื่องหลอกลวงเท่านั้น ถังซานในเวลานี้ไม่ได้ร้องไห้ออกมา อารมณ์ในแววตาเต็มไปด้วยความสงบเยือกเย็น แล้วถามต่อว่าผลที่ตามมาเป็นอย่างไรบ้าง หงอี้ก้มศีรษะลงแล้วตอบว่ามีหลายคนมาอยู่ที่ภูเขา บางคนก็หวังว่าจะได้ถูกอพยพไปยังมหาสมุทร ส่วนคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์ล้วนถูกสังหารทั้งหมด จึงไม่มีอะไรต้องจัดการ โศกนาฏกรรมครั้งนี้ยังทำให้ท่าเรือและเรือที่จอดไว้อยู่บนท่าน้ำถูกทำลายลงไปทั้งหมด จึงไม่สามารถอพยพคนออกไปได้ ถังซานถามอีกครั้งว่าแล้วโรงเรียนไถ่ถอนเป็นอย่างไรบ้าง หงอี้ตอบว่าไม่ได้รับความเสียหาย เพราะอยู่ใกล้กับโรงเรียนเคอรีจึงไม่ได้รับผลกระทบ ส่วนเผ่าอาสูรยุงก็ไม่ได้ทำสิ่งใด เพียงออกคำสั่งไม่ให้มนุษย์เข้ามาในเมืองเคอรี แต่ก็สามารถเดินทางออกไปได้ ถังซานก็รู้ดีว่าเผ่าอาสูรยุงไม่กล้าที่จะปกป้องมนุษย์ เมื่ออยู่ต่อหน้าจักรพรรดิพวกเขาจะทำอะไรได้ แม้ว่าอยากจะช่วยก็ตาม และสิ่งสำคัญคนที่มาคือจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิอาสูรเพชรขาว แม้ว่าจำนวนคนที่เสียชีวิตจะน้อยกว่าที่เขาคิด แต่นี่ก็เป็นชีวิตคนมากกว่า 4,000 คน ในเวลานี้ถังซานไม่มีความรู้สึกใดๆ นอกจากความโกรธและความเกลียดชังที่เพิ่มสูงขึ้น พวกเขาเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้แข็งแกร่ง แต่จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์กลับไม่คิดแบบนั้น ทำไมกัน ตอนที่ได้พบเหมยกงจือก่อนหน้านี้ ถังซานก็บอกตัวเองเสมอว่าลดอิทธิพลของตัวเองต่อโลกนี้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท้ายที่สุดในฐานะคนนอกและอดีตราชันเทพ ก็รู้ดีว่าการรักษาสมดุลไม่ให้ส่งผลกระทบต่อโลกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตามแผนเดิมที่ได้วางเอาไว้ หลังจากเหมยกงจือกลายเป็นเจ้าเมืองเคอรีก็จะเริ่มอพยพมนุษย์ไปยังมหาสมุทร จากนั้นสร้างดินแดนของตัวเองขึ้นมาอยู่ที่นั่น แล้วค้นหาเส้นทางการฝึกฝนให้กับมนุษย์ เพื่อให้มีความสามารถในการปกป้องตัวเอง ในอนาคตมนุษย์อาจกลายเป็นผู้ปกครองโลกนี้ และเขาจะอยู่ในโลกนี้ไปจนกว่าจะกลายเป็นราชันเทพ จากนั้นพาเหมยกงจือออกไปจากโลกนี้ กลับไปยังโลกเดิมของพวกเขา แล้วรอจนกว่าถังซานจะสามารถสร้างที่นี่ให้กลายเป็นอาณาจักรพระเจ้า จึงจะกลับมาโลกนี้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างได้ถูกทำลายลงไปแล้ว ถูกทำลายโดยจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ มนุษย์ที่ถูกสังหารต้องไม่ตายเปล่า นี่คือปณิธานอันแน่วแน่ของถังซาน สังหารมนุษย์ของข้า 4,762 คน ในอนาคตอันใกล้นี้ ข้าจะให้เผ่าอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ชดใช้10เท่าร้อยเท่า จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ย่อมไม่รู้ว่าเผ่าของตัวเองต้องจ่ายค่าตอบแทนมากขนาดนี้ จากผลความเลือดเย็นและความโหดร้ายของตัวเอง ถังซานควบคุมอารมณ์ให้สงบ และบอกว่าพวกเจ้ารออยู่ที่นี่ ข้าจะไปที่โรงเรียนไถ่ถอน รับทราบค่ะนายท่าน หญิงสาวจิ้งจอกแดงเอ่ยออกมาพร้อมกัน มีแสงสีเงินกระพริบอยู่ใต้เท้า ถังซานก็หายตัวไปด้วยการเคลื่อนย้ายอวกาศ ข่าวคุ้นเคยกับตำแหน่งของโรงเรียนไถ่ถอนเป็นอย่างดี เมื่อมาปรากฏตัวขึ้น ก็อยู่ใกล้กำแพงของโรงเรียนเคอรี เพื่อไม่ให้เป็นจุดสนใจมากเกินไป จึงเลือกมาที่นี่ ถังซานมองไปที่เนินเขาที่อยู่ทางด้านหลังของโรงเรียนเคอรี ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียนไถ่ถอน เมื่อมองดูสถานที่ที่คุ้นเคย อารมณ์ของเขาก็สงบลงเล็กน้อย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
สวัสดีค่ะ <laughs> ป้าสวรรค์นะ บ้านอยู่ชัยนาทแล้วมาอยู่ที่บ้านโคกใหญ่นี่ได้30 ปีแล้วมาเป็นสะใภ้เขาค่ะ ตอนนี้ก็ปวดแข้งปวดขาเอาตัวเองมาช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวนี้กินยาไอชาพระจันทร์ยิ้มดีขึ้น แข้งขาก็หายปวด ก่อนก็ปวดขาเดินไม่ไหวเลยนะ เวลาจะนั่งจะลุกนี่ต้องยกเลย ยกขายกเท้าเดี๋ยวนี้เดินไปได้เลย ความดันเบาหวาน หัวใจด้วยก็เบาขึ้น ปวดหลังก็ไม่ค่อยปวด ไอ้รดต้นไม้ต้นอะไรหน้าบ้านนี่ก็ทำได้เมื่อก่อนทำไม่ได้เลยนะ มีแต่จ้างเขาอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้ทำได้ตัวเองงานบ้านเรียบร้อยสองหลังเลยเมื่อก่อนนี้นะเป็นเบาหวาน ความดันแต่ขาเนี่ยมันมาตามทีหลัง พอกินชาพระจันทร์ยิ้มเข้าไปก็เหมือนได้ชีวิตใหม่เลย แต่เดี๋ยวนี้เริ่มไปหาหมอเมื่อวันก่อนนี้มันลดหมดทุกอย่างเลยนะไขมันก็ลด ธรรมดาท้องโอ้โหอย่างใหญ่กินเข้าไปแล้วมันจะใสหมดเลยอะ สุบจับจุบจับเลยพอเราไประบายออกมันก็เบา ถ้าใครอยากหายอย่างประวัติก็ซื้อชาพระจันทร์ยิ้มมากินเลยนะจ๊ะ <laughs> จะได้เป็นสาวใหม่ แข้งขาเนี่ยนะโทษนะเหยียดได้สบายเลยเนี่ยเมื่อก่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้หมอเขาก็ให้กินยาโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เหมือนเดิมเนี่ยสบายมากแต่กินคู่กับยาโรงพยาบาลเลยนะ กินยาโรงพยาบาล6 เม็ดโรค6 อย่างเนาะ แล้วก็กินนี่แก้วหนึ่งชาเนี่ยชงไว้เนี่ยก็ถ้าใครเป็นโรคอย่างบ้าปวดแข้งปวดขาก็ขอให้เขาซื้อชาพระจันทร์ยิ้มมากินเธอจะได้หายสุขภาพจะได้ดีเหมือนกัน
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ